ง่วงจังเลย
อ้าว ง่วงกันเหรอเด็กๆเดี๋ยวปู่เล่าเรื่องสนุกๆให้ฟังดีกว่า เอาไหม
เรื่องอะไรอีกเหรอครับสุโขทัยอีกหรือเปล่าเบื่อแล้วอะครับ
ไม่ อยุธยาต่างหาก
แล้วอยุธยาเนี่ยต่อจากสุโขทัยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะ อยุธยาสร้างในสมัยพระเจ้าอู่ทอง และเป็นเมืองหลวงนานถึง417ปีแน่ ต่อจากอยุธยาก็จะเป็นธนบุรี และรัตนโกสินทร์
แต่ว่านะเขาว่ากันว่ากุ้งเผาอยุธยาอร่อยมากเวอร์ ไหนจะโรตีสายไหมก๋วยเตี๋ยวเรืออีกอะไรอีก ไปกันเถอะไปอยุธยากันตะวันแก่นแก้ว
เมฆเนี่ยเห็นแกกินจังเลย
พุทธศักราช 1893 รัชกาลสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระเจ้าอู่ทอง
โอ้โห ทุ่งนาเขียวขจีกว้างสุดๆไปเลย
โอ้ยร้อนจังเลยโผล่มาได้ไงกลางทุ่งนาเนี่ย
เฮ้ยโวยวายอะไรกันพวกเองข้าจะนอน
ฮะ เออ
โอ้
อ้าวแล้วพี่มานอนอะไรตรงนี้ครับ
ข้าก็มานอนเฝ้านาของข้านะสิ พวกเองก็มานั่งนี่มา
โอ้โห ทุ่งนาพี่ดูอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ
เออสิวะรอบพระนครมีแม่น้ำสามสายล้อมรอบ มีป่าสักเจ้าพระยาและลพบุรี เคยได้ยินทหารเล่าว่าในหลวงใช้น้ำนี่แหละเป็นด่านป้องกันข้าศึกไม่ให้ลุกลานเราด้วยนะ ไม่มีสงครามข้าก็ได้ทำนาค้าขาย
หู
เฮ้
โคตรเจ๋ง
แล้วน้ำเยอะๆแบบนี้ไม่โดนน้ำท่วมแย่เหรอคะ
แม่ ท่วมสิดีเอ็งรู้ไหมน้ำจะพัดปุ๋ยมาด้วยนะ
แล้วน้ำท่วมอย่างนี้ก็ไปไหนไม่ได้เลยสิครับ
แสดงว่าเอ็งไม่รู้จักเรือสิท่าข้าจะไปไหนก็ไปด้วยเรือยังไงเล่าสะดวกสบายหายห่วง นั่นไงนั่นไงไอ้หนูพวกเอ็งเห็นเรือนั่นไหม เรือนั่นมาจากพิษณุโลกเชียวนะ ตามน้ำไปก็ออกทะเลใหญ่ เอาข้าวของไปขายต่างแดนได้แล้ว นี่คุณหลวงอู่ทองท่านคิดของท่านมาดีนะ พวกข้าจะได้สะดวกสบายไปด้วย อ้าวอ้าวพวกเองจะไปไหนก็ไป ข้าจะนอนเฝ้านาต่อ
อยุธยานี่น่าสนุกเนาะ ไปที่อื่นกันต่อเถอะ
จะบ้าเหรอ ฉันว่าเรากลับกันดีกว่า เดี๋ยวงานเข้านะ
โธ่ ขอเที่ยวต่ออีกหน่อยไม่ได้หรอ ปู่ครับปู่ พาผมกับตะวันไปเที่ยวอยุธยาบ้างสิครับ
ได้สิ ไว้ปู่จะพาไปนะ อยุธยาน่ะมีที่ที่น่าสนใจเยอะแยะ และอยุธยายังเป็นเมืองหลวงเก่าของเราด้วยไงล่ะ
หู หนูก็อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับอยุธยาจังเลยค่ะ
ปู่ยังมีเรื่องราวอีกเยอะแยะ เกี่ยวกับอยุธยาที่จะเล่าให้หลานๆฟังอดใจรอฟังได้เลยนะ
เย้ <laughs> ฮะ หืม วันนี้ได้ย้อนไปสมัยอยุธยา พระเจ้าอู่ทองตั้งเมืองที่นี่ เพราะคิดแล้วว่าประชาชนจะมีความสุข มีดินดีให้เพาะปลูก มีน้ำใช้ตลอดปี ใช้เรือเดินทางค้าขายสะดวก และแม่น้ำที่ล้อมเมืองไว้ ก็ช่วยป้องกันไม่ให้เมืองอื่นมาโจมตี อยุธยาจึงรุ่งเรืองได้ยาวนานถึง 417 ปี
สายสัมพันธ์ไทยจีนนั้นย้อนไปตั้งแต่สมัยเจ้านครอินทร์สมัยอยุธยาโน่นนะ
เราโผล่มาที่ประเทศจีนหรือเปล่าตะวัน ภาษาจีนเต็มไปหมดเลย
อาหารจีนของข้าขายดีที่สุดในอยุธยาเลยเชียวนา
อร่อย อร่อยจริงๆ ถ้าไม่มีพวกพี่ชาวจีนเข้ามาไทย ก็คงไม่ได้กินอาหารจีนอร่อยๆแบบนี้ในไทย
เร็วเข้าแม่เดี๋ยวไม่ทัน